ต้องมี
หาตกหาตก หาตก
ไม่ทำไมข้างล่างนี่ดูเบียดจังเลย
ป๊อปเบียดขนมมาเพราะขนมวันนี้แน่นหน่อย นี่ป๊อปอัดเต็มเลย ว่าจะไม่วางมาวางเลยเบียดเบียดเอา
น้อง ได้แล้วลูกครับ
ฝาตีไม่หยิบ ได้เลยค่ะโค้กแช่เย็นหนึ่ง สวัสดีจ้า เติมน้ำนะคะเดี๋ยวให้พี่ได้เลย
ได้เลย โค้กกับโค้กที่ใหม่ ใช่ป่ะโค้กนะ แล้วก็ไปซิ่งใหม่
พี่เป็นโค้กนะคะ บีบแยก10 บาทให้หน่อยน้องจะมาแล้ว
น้ำอะไร ลิ้นจี่
เรียบร้อยค่ะ
นะ
80นะพี่ขอบคุณค่ะ
อ่า อ่ะทิ้งน้ำมันก่อนครับ
บีบแยกให้หน่อย10 บาทเดี๋ยวน้องก็มา10 บาทเอาแก้วนู้น10 บาท
ไม่ร้อนมาเดี๋ยวละลาย ต้องมีเจอแรกเมื่อกี้นะ
หาย
อะไรเนี่ย
ฮะ
ใส่อะไรเยอะขนาดนี้
บอกแล้ว
ใบนี่มันรีบโรยจริงๆเลยขนาดเขียวมันยังโรยเลย คืออันนี้ไม่มีน้ำตาล นะ10 บาทใช่ไหมครับครับ อันนี้นะ มีน้ำตาลนะลูก
ไม่มีน้ำตาลเหรอใช่ป่ะ
ไม่อร่อย
แต่